พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระราชดำริว่าพระธรรมเทศนาเรื่องสัมมาทิฏฐิตามพระเถราธิบายของท่านพระสารีบุตรเถระซึ่งเป็นพระนิพนธ์ในสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรนอกจากจะแสดงข้อธรรมะสำคัญสำคัญอันเป็นแก่นคำสอนของพระพุทธศาสนาแล้วยังได้อธิบายถ่ายทอดเพิ่มเติมให้พอเหมาะพอดีแก่ความรู้ความคิดของคนในยุคปัจจุบันให้เข้าใจได้โดยสะดวกและแจ่มแจ้งจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รวบรวมพิมพ์เป็นหนังสือสัมมาทิฏฐิโดยทรงพระราชอุตสาหะตรวจทานต้นฉบับด้วยพระองค์เอง
สิ่งที่ดีมองดูเข้าใจ ที่ถูกนั้นให้เรายึดไว้ แบ่งแยกดีและแล้วไม่จำเป็นหลงตามโลกที่เพี้ยนไปสิ่งบิดเบือนเข้าใจเสียไหมอย่าลังเลหมดความเลื่อมใส อยู่ในทางที่ดีตามหลักคำสอนสัมมาทิฏฐิ
สัมมาทิฏฐิทะลุมิติมายา ตอนที่ 6 อทินนาทานตอนที่ 2
บรู หรูหราหมาหอนของมันต้องมี รองเท้าเกียร์น้ำหนักเบาเดินบนผิวน้ำได้สบายราคาถูกยังกับได้ฟรีพิเศษนาทีทองซื้อหนึ่งข้างลดไปเลย 50%
โอ้โหซื้อข้างเดียวลดตั้ง 50% งั้นข้าซื้อหลายๆข้างเลย
ซื้อเยอะเลย
ข้าด้วยข้าด้วย ซื้อเลยซื้อเยอะๆเลย
ซื้อเยอะแล้วเอามาแลกกันนะ
ต้องเป็นของข้าของข้าด้วยข้าด้วยเดี๋ยวนะ ซื้อรองเท้าข้างเดียวลด 50% โอ้ยนี่มันลดราคาตรงไหนเนี่ย
นั่นสิก็ต้องซื้ออีกข้างมาใส่อยู่ดี
น่าดูลังเล
หรือข้าเข้าใจอะไรผิด
อะไรสักหน่อยแล้วล่ะ แต่เดี๋ยวก่อนสนใจจะรับรองเท้าเกียร์ข้างไหนดีครับเข้ามาดูก่อนได้นะครับ
เอ๊ะ ข้าไม่เอาหรอกมีคู่เดียวก็พอแล้ว
แต่เดี๋ยวก่อนโอกาสดีๆแบบนี้ไม่มีอีกแล้วนะซื้อเถอะของมันต้องมี
ไม่เอาข้าไม่ชอบกินรองเท้ากินซาลาเปาดีกว่าเยอะเลย
เจ้าเนี่ยจะโลภมากเพราะซาลาเปาเอาซาลาเปามาล่อมันสิ
จุดอ่อนคือซาลาเปางั้นเหรอ <laughs> เสร็จข้าละถ้าอย่างนั้นสนใจสมัครเป็นหุ้นส่วนร้านเราแทนไหมสมัครวันนี้เราคืนกำไรทันทีถึง100เหรียญเลยนะ
ฮะ100เหรียญ
ใช่แล้วใช่แล้ว100เหรียญเอาไปซื้ออะไรก็ได้ที่ต้องการน่ะอาจจะเป็นซาลาเปาอร่อยลืมตื่นแบบนี้
ซาลาเปา
เป็นไงหอมไหมหอมไหม
หอมน่ากินจังเลย
บอกแล้ว
นี่สมัครเถอะลงทุนน้อยได้กำไรเยอะข้าน่ะได้มาแล้วนะ ดูนี่สิ
สมัครเลยเดี๋ยวก็รวยแล้วอย่าคิดเยอะ
สมัครดูก็ดีนะศิลาพวกเราต้องเดินทางอีกไกลต้องใช้เงินนะ
แต่ข้าไม่เห็นความจำเป็นเลยนะ
ไม่ต้องแต่ข้าตัดสินใจแล้วต้องเสียค่าสมัครเท่าไหร่ว่ามาเลย
แค่10 เหรียญเท่านั้น
10 เหรียญซื้อซาลาเปาได้ตั้งเยอะแน่
แต่100 เหรียญที่จะได้ในวันพรุ่งนี้ซื้อซาลาเปาได้ทั้งปีเลยนะอิ่มนะบอกให้
ก็ได้ก็ได้เพื่อ100 เหรียญกับซาลาเปาไม่อั้นอ่ะนี่เอาไปเลย
ต้องอย่างนี้
นี่เจ้าไม่กลัวโดนหลอกหรือไง
ไม่หลอกหรอกนะร้านขายดีขนาดนี้พรุ่งนี้ข้ารวยแน่ๆ <laughs>
โลภมากเหมือนกันนะเจ้าเนี่ยสำหรับข้าไม่มีอะไรมีค่าไปกว่าคัมภีร์แห่งแสงสว่างอีกแล้ว
คัมภีร์นั่นเป็นของมีค่ามหาศาลต้องชกเอามาให้ได้
กลับบ้านกันเถอะเด็กๆวันนี้นอนค้างบ้านยายได้นะศิลาเจ้าปัน
ฮะยายให้สองคนนี้มาค้างด้วยเหรอ
เฮ้ย
อยู่ด้วยกันเยอะๆสนุกดีออกจะได้ทำของอร่อยๆกินกัน
ของอร่อยงั้นเหรอเย้ดีจังเลยกลับบ้านกันกลับบ้านกัน
พอได้ยินเรื่องของกินนี่ร่าเริงเชียวนะเจ้าปัน
เมียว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 
โอ้ยเจ้าปันจะรีบไปไหนฮะยังเช้าอยู่เลย
ก็รีบไปเอาเงิน100 เหรียญนะสิถามได้ไปเร็วเข้าดีไปดีกว่า
ไปก็ไปเจ้าปันนี่นะ
เซ็ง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 สะพานทรุดอีกแล้วทรุดได้ทุกวี่ทุกวัน
สะพานก็ไม่ได้เก่าสักหน่อยทำไมพังบ่อยขนาดนี้นะ
ก็หมุดยึดสะพานใช้ของไม่ดีนะสิเจ้าของร้านหรูหราหมาหอนเป็นคนดูแลการซ่อมสะพานนี้นี่นาต้องคอร์รัปชันโกงกินแง่ๆเลย
อะไรกันเนี่ยโกงแม้กระทั่งเงินซ่อมสะพานเหรอแย่ที่สุดเลยอะ
ลักฉกปล้นช่อยักยอกหลอกลวงโกงตอนนี้หมู่บ้านมายามีครบสำเร็จแล้วแผนข้า
โอ้ยสะพานพังเหรอไม่เห็นต้องกลัวเลยข้ามีรองเท้าเกียร์สะเทินน้ำสะเทินบกนี่เดี๋ยวโชว์เลย <laughs> ว้าช่วยด้วย
มาอีกแล้วเหยื่อรองเท้าเกียร์
เชื่อกันเข้าไปได้ยังไงว่ามันใช้เดินบนน้ำได้โดนหลอกเอาเงินแท้ๆเลยเชียว
เสียงอะไรดังจ่อย คนล่วงไปในน้ำ
สะพานพังแล้วจะข้ามไปตลาดได้ยังไงล่ะโอ้ยเจอเรื่องยุ่งแต่เช้าเลย
ใจเย็นนะไม่ใช่เจ้าคนเดียวซะหน่อยที่เดือดร้อน
ไม่ต้องห่วงกันมาแล้วฮึบ ยาย นี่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 
โอ้โหแม่นยังกระจับวาง
ฮึบโอ้โหนี่แน่เป็นไงล่ะ
โอ้โห
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
วิทยายุทธใหม่
อย่างนั้นแหละลงไปเลยลงไปเลย
โอ้โห
สำเร็จไหม
เป็นไงเป็นไง
โอ้สะพานใหม่วิบวับวิบวับ
โอ้โห เฮ้อสุดท้ายก็ข้ามมาตลาดได้สำเร็จดีนะที่กันมาช่วยซ่อมสะพานก่อน
นั่นสิกันสุดยอดไปเลยข้าหวังว่าคงไม่มีอะไรวุ่นวายเกิดขึ้นอีกนะ
อาหยิบขับรถหนีกัน
อะไรกันเนี่ย
แต่ข้าว่ามีนะดูนั่นสิ
ไหนบอกว่าวันนี้จะคืนกำไร100 เหรียญ
อะไรกันเนี่ย
ข้าไม่ยอมเลยนะพวกเราก็ไม่ยอมนะ ข้าก็ไม่ยอม
ไหนบอกว่ารองเท้าเกียร์เดินบนน้ำได้ไงตะกี้ล่วงไปจ๋อมเลย
ใช่
ข้าไม่รู้นะข้าไม่รู้เรื่องข้าไม่รู้เรื่อง
พวกเราไม่ยอมพวกเราไม่ยอม
ข้าไม่รู้เรื่อง
เอาเงินมา เอาเงินคืนมา
ข้าว่าเจ้าโดนหลอกแล้วแหละเจ้าปัน
อย่าบอกนะว่าเจ้าก็ลงทุนไปกับเขาด้วย
ไม่จริง นี่ข้าเสียรู้ให้โจรงั้นเหรอไม่ ข้าซาลาเปาของข้า
งั้นก็ห่วงแต่ซาลาเปาไปนะ เล่มนี้ข้าขอละ
เฮ้ยหนีไปนู่นแล้ว เฮ้ยจับเร็ว
โจรพันหน้า
ขอไปแล้วนะ
เฮ้ยเอาคัมภีร์ขึ้นมานะ
ฝันไปเถอะ
เอ้ยรอข้าด้วย
เจ้าอยู่นี่แหละเดี๋ยวข้าไปช่วยศิลาเอง
แย่แล้วคัมภีร์แห่งแสงสว่างถูกโจรพันหน้าขโมยไปแถมคนในหมู่บ้านก็ถูกร้านหรูหราหมาหอนโกงเงินเดือดร้อนกันไปหมดศิลาจะแก้ปัญหานี้ได้อย่างไรติดตามได้ในตอนต่อไป
คำธรรมคำไทย ศิลาข้ามีคำถามอยากให้เจ้าตอบ
ถามมาเลยเจ้าปันศิลาสักอย่างถามได้ตอบได้
ถ้าเจ้าเจอกระเป๋าสตางค์ของใครก็ไม่รู้ตกอยู่แล้วเจ้าเก็บมันไปถือว่าเป็นขโมยหรือไม่ใช่ขโมย
ก็ต้องแล้วแต่เจตนาสิถ้าข้าจงใจเก็บไปคืนเจ้าของก็ไม่ใช่ขโมยแต่ถ้าข้าจงใจเก็บเพื่อเอาเงินไปใช้เองแบบนี้ก็ถือว่าขโมย
เก่งมากศิลาไม่ว่าจะทำดีทำชั่วอยู่ที่เจตนาเจตนาคือความจงใจจงใจทำดีก็เป็นกรรมดีจงใจทำชั่วก็เป็นกรรมชั่ว
ฮ่าฮ่าบอกแล้วศิลาสักอย่างถามได้ตอบได้
แล้วพบกันใหม่ตอนหน้ากับคำธรรมคำไทย ในตอนต่อไปถึงเวลากระชากหน้ากากโจรพันหน้า เว้ยปีศาจตัวใหม่โผล่มาอีกแล้วศิลาจะสู้ได้ไหมเนี่ยเอาใจช่วยด้วยนะครับ